กราบสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมรจ้า เย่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 กลับมาแล้วนะคะกับการ recap ซีรีส์เรื่องนางโจร อี พี ที่ ยี่สิบ สำหรับใครที่ไปดูใน Facebook Fanpage มาแล้วก็ตามมามาเมาท์มอยกันนิดนึงนะคะพูดคุยกันนิดนึงสั้นๆไม่นานไม่เกิน สิบ นาทีนะคะทุกคนเมาท์เลยเพื่อไม่ให้เสียเวลาจนมากจนเกินไปนะคะข้างใน อี พี ที่ ยี่สิบ เนี่ยเราแอบมีความลำใหญ่อยู่แค่นิดเดียวเท่านั้นคือลำลำใหญ่ด้วยความที่ว่าความลังเลของนางเอกอะเธอเข้าใจปะอะเดี๋ยวก็ไม่ประลองเดี๋ยวก็ประลองเสร็จอะจะไม่ประลองก็ได้เธอเข้าใจปะเสร็จสักพักหนึ่งอ้าวประลองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็อะไรอะไรอะไรของสู สับสนแล้ววุ่นวายคือคนดูอย่างฉันคือจะเป็นไบโพล่าแล้วตอนแรกอะก็เครียดด้วยก็เครียดไปพร้อมกับพระเอกด้วยว่าอะยังไงดีล่ะนางก็จะประลองให้ได้พออีกทีนึงก็อะนางก็ไม่ประลองก็ดีใจเสร็จสักพักหนึ่งผลสุดท้ายปุ๊บเอ้าผลสุดท้ายคือประลองก็จริงนะแต่แต่จนแล้วจนรอดคือก็ไม่นึกไม่ฝันว่าการประลองในครั้งนี้คือนางเอกก็จะชนะมาซึ่งตอนแรกอะเราคิดลบไปมากกว่านี้คิดว่านางเอกจะแบบเจ็บตัวอีกอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่านางว่าว่านางจะเอาวิชาจากหลายๆที่มารวมๆกันแล้วก็ใช้แบบในการหลบหนีเอาอะไรเงี้ยไม่ได้ต่อสู้ถึงขั้นขนาดแบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะอะไรเงี้ยเออก็มีแบบวิธีการหลบวิธีการแบบหนีดาบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือสับขาหลอกอะไรประมาณนั้นซึ่งตรงเนี้ยเฮ้ยโอเคนะยกนิ้วให้ค่ะดีมากๆก็เกินคาดเกินคาดเพราะคิดว่าแบบนางเอกคือเพิ่งแบบฟื้นตัวมานิดนึงอ่ะแล้วจะไปเจ็บตัวอีกอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วเรากลัวแค่ตรงนั้นไงเออแต่พอผลสุดท้ายปุ๊บนางชนะมาอ่ะก็รู้สึกโล่งอกแล้วก็ดีใจฉันก็ดีใจไปพร้อมกับพระเอกแหละเพราะเราไม่ได้ดูมาก่อนหน้านี้ก็เลยรู้สึกเออโอ้ยผ่อนคลายโล่งอกไปนิดนึงเพราะว่าอย่างที่ฉันบอกว่าใน อี พี ที่แล้วอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้มันต้องมีเรื่องอะไรเยอะแยะอีกมากมายแล้วนางเอกจะต้องใช้พละกำลังอีกเยอะอะไรเงี้ยก็ไม่อยากจะให้นางนางเอกอ่ะเสียแบบพละกำลังไปก็เลยแบบมีความลำไยในตรงนั้นนิดนึงเท่านั้นเองนะทุกคนก็โอเคผลสุดท้ายแล้วออกมาเป็นแบบนั้นก็โอเคไม่เครียดแล้ว <laughs> ยิ้มได้หัวเราะได้นะฮะทุกคนวันนี้นะคะวันนี้วันนี้เราเราเห็นมุมมองตัวละครของเซิ่งเอ๋อมากขึ้นแล้วใน อี พี แรกๆเธอยังจำได้ไหมว่าฉันเป็นคนหนึ่งที่บอกว่าเซิ่งเอ๋อเธอน่ารำคาญมากอ่ะฉันไม่ชอบตัวละครแบบเนี้ยมันน่ารำคาญจำได้ไหมใน อี พี แรกๆอ่ะแล้วฉันก็พูดแบบนั้นประมาณสอง อี พี ได้มั้งแล้วมันมีคอมเมนต์ของน้องคนนึงแบบประมาณว่าเดี๋ยวตอนหลังๆพี่อาจจะแบบไม่ไม่รำคาญเซิ่งเอ๋อแล้วก็ได้นะคะอะไรประมาณเนี้ยถ้าแบบจำไม่ผิดนะคือเราเห็นคอมเมนต์ประมาณเนี้ยแล้วเราก็ยังคิดอยู่ว่าจริงหรอเซิ่งเอ๋อจะตกฉันได้จริงหรอเธอเก็ตป้าแบบคือนางเป็นคนที่น่ารำคาญอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่รู้ว่าคือนางเป็นคนสร้างเรื่องอ่ะก็เลยแบบไม่ค่อยชอบตัวละครเซิ่งเอ๋อเท่าไหร่นักอะไรเงี้ยแต่พอมาในวันเนี้ยปุ๊บเฮ้ย โอเคมากเลยอ่ะคือเซิ่งเอ๋อเป็นเป็นแบบผู้ชายคนหนึ่งที่ ที่รู้สึกเป็นแบบผู้ชายอ่ะต่อให้เขาไม่ได้มีวรยุทธ์ที่แบบแข็งกล้าไม่ได้มีพละกำลังที่แบบโอ้โหแข็งแรงอะไรขนาดนั้นแต่ในวันที่เขาจะต้องปกป้องใครสักคนหนึ่งอ่ะความเป็นสุภาพบุรุษของเขาอะออกมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้คือชอบมากๆค่ะปรบมือให้ ชอบตรงที่แบบว่านางเอาตัวแบบไปแบบกันฉูๆไว้อะไรแบบเนี้ยเออตรงนั้นดีแล้วก็ชอบแบบความเก็บความรายละเอียดต่างๆนานาแบบซื้อขนมเปี๊ยะมาสามอันตัวเองกินอันนึงฉูๆกินอันนึงแล้วเก็บไว้ในอนาคตอีกอันนึงอะไรเงี้ยซึ่งเรามองว่ามุมมองตัวละครแบบเนี้ยจะเป็นจะเป็นตัวละครที่ถ้าสมมติว่าเขามีครอบครัวเราถ้าเขาทั้งสองคนได้ลงเอยกันอะไรเงี้ยเซิ่งเอ๋อก็น่าจะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีอะไรเงี้ยเออเรามองไปถึงนะตรงนั้นเลยนะตรงเนี้ยซีรีส์เขาทำได้ดีนะเขาเขาสามารถที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนมุมมองเรากับเซิ่งเอ๋อได้เอออันนี้คือความดีงามของตัวละครตรงนี้แล้วของคนเขียนบทตรงนี้เราพอหลังๆมาเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าลำไยเซิ่งเอ๋อแล้วเพราะว่าเขาเหมือนว่าเขาเขามีสิ่งอื่นเข้ามาทำทดแทนกับสิ่งที่นางเคยสร้างเรื่องไว้อะไรเงี้ยแต่ก็ถ้าพูดกันตามเนื้อซีรีส์เนาะถ้านางไม่สร้างเรื่องนางเอกก็ไม่ได้เดินมาถึงนะจุดๆนี้ถูกไหมเอออันนั้นนะมันมันมันก็เลยจะมีความหักล้างกันได้อะไรเงี้ยเออก็รู้สึกว่าเอ้ยเซิ่งเอ๋อก็ก็ดีนะอะไรเงี้ยก็ทำให้เรารู้สึกแบบเอ้ยอิ่มเอมเปรมใจได้ข้างใน อี พี นี้นะฮะแล้วก็โมเมนต์โมเมนต์ของชูชูกับเซิ่งเอ๋ออ่ะซึ่งเรามองว่า mood ซีรีส์เขาทำได้ดีแล้วนักแสดงเขาแสดงออกมาได้แบบว่า inner เขาออกมาโดยเฉพาะฉูฉูตอนที่นางแบบกินขนมเปี๊ยะอีกชิ้นหนึ่งอ่ะเรานั่งกันอยู่สองคนอ่ะแล้ว mood ภาพอ่ะแล้วคือสายตาของฉูฉูกับสายตาเซิ่งเอ๋ออ่ะแล้วการกินขนมเปี๊ยะของฉูฉูอ่ะเธอมันมันคือความกินแบบฉันมีความสุขแล้วมันกินแบบประมาณว่าฉันขอบคุณนะอะไรประมาณนั้นนะซึ่งเราก็รู้สึกโอ้ยดีมาก mood ดีมากอันนี้คือดีเลยยกนิ้วให้ค่ะ นะฮะก็นั่นแหละข้างในมุมมองที่เราเห็นมากขึ้นอะไรเงี้ยเนาะส่วนพระเอกแล้วก็นางเอกนะคะวันนี้ก็มีหนึ่งช็อตที่ <laughs> ที่ทำให้เรารู้สึกกรี๊ดได้แต่กรี๊ดดังไม่ได้ไงเพราะคนกลับมาจากต่างจังหวัดแล้วกรี๊ดดังไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวต้องหาที่ที่อยู่ใหม่นะจ๊ะคือช็อตที่นางเอกกำลังซ้อมกระบี่ไม้อยู่ชุบชับชุบชับชุบชับอะไรเงี้ยแล้วพระเอกก็มาแซวหึงเหรอหึงเหรออะไรเงี้ยหึงจนแบบไม่กล้าจ้องหน้าจ้องตากันเลยหรออะไรประมาณนั้นแล้วนางเอกก็จ้องแล้วพระเอกก็คือจ้องปิ๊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 งแล้วคือแบบว่าหน้าเข้าไปใกล้อีกนิดอีกนิดนึงคือใกล้จะจูบแล้วนะ หาทำนะ ขยี้นะ จักรจี้นะ ฉันพูดเลยนะ ตรงนี้คือจักรจี้นะพูด ยังไงใครไหวไปก่อน ทำได้ดีมากเธอเอาจริงโมเมนต์ตรงนี้คือทำได้ดีมากแล้วบวกกับนางเอกที่เวลานางส่งสายตาค่อนข้างชัดเจนอ่ะคือเวลาเราดูอ่ะเราจะเห็นสายตานักแสดงนะว่าเขาแสดงออกมาเฮ้ยเขาเขินจริงๆนะอะไรแบบเนี้ยแล้วหวังยี่ป๋อคือสายตาตอนนั้นคือแบบว่าโอ้โหพ่อยังไงพ่อสายตาพ่อนี่คือแพรวๆพร้อมลุกตลอดเวนะพ่อนะนะยังไง ทุกเห็นทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหมตรงนั้นดีนะฉันชอบนะยกนิ้วให้เช่นกันหาซีนนั้น นะฮะก็หลังๆเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นนางเอกคลั่งรักมากขึ้นละนะฮะหลังๆก็จะมีแบบเห็นว่ามีองค์มีอ้อนกันมีแตะคงแตะเข่าแล้วก็อ้อนมาสอนฉันหน่อยบอกฉันหน่อยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจากที่เราไม่เคยเห็นโมเมนต์นางเอกมุมเนี้ยหลังๆคือเริ่มเห็นมากขึ้นแล้วเพราะว่าการที่เขาอยู่กับพระเอกบ่อยขึ้นอะไรเงี้ยแล้วความเป็นหญิงความหนุ่มหนิมความน่ารักความตัวเล็กตัวน้อยก็เริ่มแบบเผยออกมาอะไรเงี้ยเพราะจิตใต้สำนึกของของอาเฟยอ่ะนางก็เป็นผู้หญิงอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าข้างนอกนางเป็นคนที่ชอบวรยุทธ์บ้าวรยุทธ์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะมีแบบบุคลิกที่รู้สึกโอ้ฉันห้าวฉันแบบฉันแมนเว้ยเฮ้ยฉันต่อสู้เว้ยเฮ้ยอะไรเงี้ยแต่คือข้างในใจลึกๆแล้วอะอาเฟยก็เป็นคนเป็นคนที่อ่อนโยนคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามีความรู้สึกลึกๆอยู่ข้างในแต่เพียงแค่ว่าภายนอกเขาเขาต้องเป็นคนที่ดูแข็งแกร่งอะไรเงี้ยบางครั้งเขาอาจจะอยากไม่อยากพูดไม่อยากแสดงความรู้สึกอะไรออกมาเพราะมันอาจจะขัดกับ บุคลิกข้างนอกเขาอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่เก็บความรู้สึกได้แบบค่อนข้างลึกอะไรเงี้ยเออนะแต่ตอนนี้คือความรู้สึกของอาเฟยก็เริ่มแบบผุดออกมาเรื่อยๆเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นยิ่งทั้งสองคนอยู่ด้วยกันนะว้า ฉันบอกแล้วว่าซีรีส์เนี้ยพระนางอ่ะไม่ต้องพูดเลยว่าฉันรักเธอแบบนู่นแบบนี้แบบนั้นนะความรู้สึกมันจะพาไปเหตุการณ์มันจะพาไปแล้วทั้งสองคนจะรู้เองว่าอยู่ในสถานะไหนฉันพูดถูกมาถูก อืมซีรีส์คือดำเนินมาเส้นนี้เลยนะฮะอ่ะโอเคปรบมือค่ะ อ่ะใน อี พี หน้าก็ต้องรอดูแล้วว่าจะถึง สี่สิบแปด ค่ายหรือเปล่าแล้วคือท่านแม่จะมาเจอยังไงแล้วคณะอาภรณ์ปักศิลป์จะเป็นยังไงต่อและสิ่งที่ฉันคาดเดาไว้ว่าจะต้องเกิดอะไรกับเหล่าฮูหยินแน่นอนเพราะเริ่มไอเป็นเลือดฉันคาดเดาผิดละวันนี้นางได้ยาไปละแสดงว่าเหล่าฮูหยินน่ะนางน่าจะไปได้ไกลอีกอะไรอย่างงี้นะฮะทุกคนก็รอติดตามตอนต่อไปนั่นเองนะจ๊ะเย้ อ่ะโอเคเอาเป็นว่าพูดไว้เท่านี้แล้วกันนะฮะทุกคนใครที่อยากจะดูซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่แอปพลิเคชัน WeTV นะฮะส่วนใครที่อยากจะดู Reaction สามารถเข้าไปตามได้ที่เพจ Facebook RmonS ได้เลยนะจ๊ะทุกคนวันนี้ถ้าเป็นคนพูดจาไม่ดีหรือว่า Reaction ไม่ถูกจริตใครต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าจ้ะบ๊ายบาย